สวัสดีค่ะมาพบกับนุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของตัวเลขเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยเฉพาะนะคะสำหรับนะคะความรักที่รักแตกร้าวรักแตกหักรักแตกแยกทั้งหลายนะคะรักแอบซ่อนรักมีชู้รักมีกิ๊กนะคะคุณลองฟังคลิปนี้ดูให้จบนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวเลขนะคะเป็นพลังงานส่วนหนึ่งนะคะในการดึงดูดสิ่งเหล่านี้สิ่งที่นุชจะเอามาบอกในวันนี้คือเพื่อที่จะให้เราระวังแล้วก็แก้ไขเท่านั้นเองค่ะก็จงอย่าเชื่อ 100% นะคะให้คุณพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนนะคะว่าสิ่งที่นุชพูดมานั้นจริงหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขอะไรบ้างคะที่ทำให้รักร้าวขนาดนี้ค่ะ เรามาดูคู่แรกกันดีกว่าค่ะคู่แรกนั่นคือ 02 และ 20 ค่ะต้องบอกนะคะว่าเลขนี้นะคะมีปัญหาในเรื่องของความรักเข้ามาพัวพันแน่นอนค่ะเลข 0220 นะคะเลขนี้นะคะเป็นเลขที่นะคะส่งเสริมในเรื่องของเสน่ห์นะคะแล้วก็ความเย้ายวนใจคนที่ใช้เลขนี้นะคะคุณนะคะจะเป็นคนค่อนข้างที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวค่ะนะคะแต่เสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะมักจะดึงดูดความรักที่ไม่ค่อยดีเข้ามาค่ะความรักที่มีเจ้าของแล้วคนที่มีเจ้าของแล้วมักจะมาชอบพอกับคุณนะคะดังนั้นนะคะเวลามีความรักเข้ามาก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ02และ20เนี่ยค่ะเป็นพลังงานที่ดึงดูดในความรักที่ค่อนข้างไม่สมหวังนะคะ1ค่ะเป็นกิ๊กนะคะมีชู้ได้ค่ะมีเป็นอนุปริญญาได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งเป็นมือที่3ก็ได้ค่ะคนภายนอกนะคะมักจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะคะแต่จริงๆแล้วค่ะอาจจะเป็นด้วยพลังงานของตัวเลขก็เป็นได้นะคะสำหรับ02และ20พึงระวังค่ะ เลขคู่ต่อมาค่ะนั่นคือเลขของ06และก็60นะคะซึ่ง06และ60เนี่ยไม่ต่างอะไรกับเลขของ02และ20สักเท่าไหร่นักนะคะเลข06และ60เนี่ยค่ะมันจะบ่งบอกหรือว่ามีพลังงานของความมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะเย้ายวนไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ค่ะแต่จะเป็นพลังงานเสน่ห์ที่ค่อนข้างรบค่ะมักดึงดูดความรักในเรื่องของความรักที่ คนมีเจ้าของแล้วเข้ามาไม่ต่างกันนะคะชู้ยิกนะคะอนุภรรยานะคะแล้วก็มือที่3ค่ะนะคะและคนส่วนใหญ่ค่ะมักจะมองค่ะว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ไม่ต่างกันค่ะดังนั้นความรักเหล่านี้ค่ะมันทำให้คุณนั้นมักไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นักนะคะพิจารณาให้ดีนิดนึงนะคะถ้าใครนะคะเป็นอย่างที่นุชว่าก็แนะนำว่าเปลี่ยนเบอร์จะดีที่สุดนะคะหาเลขที่มันดีเลขที่มันมงคลมาใช้จะดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะนั่นคือคู่เลข12และ21ค่ะเลขนะคะคู่นี้นะคะจะส่งผลในเรื่องของความรักในเรื่องของรักร้าวค่ะบาดหมางนะคะแล้วก็แตกแยกค่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะพลังของเลข12แล้วก็21เนี่ยค่ะ มันจะเน้นไปเรื่องของอารมณ์สภาวะของอารมณ์มากๆที่สุดเลยนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะคะ ขี้วีน ขี้เหวี่ยง เอาแต่ใจนะคะ ใครพูดอะไรก็คือขัดหูไปหมดเลยอะค่ะ ซึ่งบางทีปัญหาแค่เรื่องเล็กน้อยอะค่ะ อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วยสภาวะอารมณ์ของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นด้วยสภาวะอารมณ์แบบนี้ค่ะ มันนะคะส่งผลให้ครอบครัวหรือว่าคนรักเนี่ยค่ะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น หรือว่าขัดแย้งแตกแยกกันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่ายิ่งใช้ไปนานๆนะคะ พลังเลขของ 1 2 แล้วก็ 2 1 เนี่ยยิ่งส่งผลอย่างรุนแรงแรกๆอาจจะไม่สักเท่าไหร่นะคะ แต่หากคุณใช้ไปสัก3 เดือน 6 เดือน 1 ปีนะคะ มันจะส่งผลได้ 100% นะคะ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยงมากๆอะค่ะ คนอยู่ใกล้จะไม่ค่อยอยากอยู่สักเท่าไหร่ แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามหาเรื่องทะเลาะตลอดเวลาเลยนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวมีความรักนะคะ แนะนำค่ะ เปลี่ยนจะดีที่สุดหาเลขที่มันดีกว่านี้มาใช้นะคะต่อมาค่ะ เป็นเลขคู่สุดท้ายนะคะ ที่นุชจะบอกในวันนี้นั่นคือเลขของคู่ 13 แล้วก็ 31 ค่ะ 1331 นะคะ มีผลอะไรกับความรักคะ ต้องบอกว่า 13 และ 31 นะคะ จะเน้นเรื่องของวาจาและคำพูดค่ะนะคะ เลขนี้นะคะจะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างพูดจาผงผาง เป็นคนที่พูดจาเร็ว พูดจาเขาเรียกว่าไม่เอาใจใครเลยอะค่ะ เอาตัวเราอย่างเดียวอะค่ะ พูดจาที่แบบเขาเรียกเชื่อเฉือนนะคะ ทำให้ปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักร้าว แตกร้าวเกิดขึ้นได้ด้วยความที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างไวเอาแต่ใจพูดผงผางไม่ทันรักษาน้ำใจคนนี่แหละค่ะ เลขนี้นะคะจึงทำให้ปัญหาในเรื่องของความรักนั้นติดติดขัดขัดหรือแม้กระทั่งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ถึงร้ายสุดก็คืออาจจะมีการเลิกรากันได้ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องบอกว่าหากคุณมีเลขคู่เหล่านี้นะคะ ที่นุชพูดมาทั้งหมดนี้เลยนะคะ อยู่ในเบอร์มือถือคุณนะคะ คุณนะคะ ลองดูนะคะว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ คุณเป็นอย่างที่นุชบอกหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่นุชบอกนะคะ แนะนำเลยค่ะ ปรับเปลี่ยนเบอร์มือถือของคุณจะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าหากว่า คุณยังรับสภาพหรือสภาวะที่คุณเป็นอยู่ได้นะคะ ก็ลองใช้ต่อไปดูค่ะ แต่แนะนำเลยนะคะ นุชอยากจะแนะนำว่าหาเลขที่มันเหมาะสมที่มันมี เสน่ห์นะคะ ส่งเสริมในเรื่องของความรักนะคะ มาช่วยจะดีที่สุดค่ะ เลขนะคะเหล่านี้ที่นุชบอกมาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ พลังของตัวเลขเนี่ยใช่ว่านะคะจะส่งผลเหมือนกันหมดทุกคนผู้ใช้นะคะ ดังนั้นค่ะเราต้องพิจารณาเป็นคนๆไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่นุชมาบอกเนี่ยคือเพื่อให้เรารู้ความหมายของตัวเลขว่ามันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นจะดีที่สุดค่ะ แต่ความรักที่ดีอะค่ะ มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยจริงไหมคะ เราก็ควรจะนะคะ รักษาความรักของเราด้วยอะไรด้วยคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ แล้วก็พูดจาดีๆต่อกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นใจกันนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้ละค่ะมันจะสร้างความรักของคุณให้ มันสมบูรณ์แล้วก็สมหวังมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนเบอร์มงคลนะคะที่ นำมาใช้ในเรื่องส่งเสริมในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นพลังงานหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เรานะคะมีความรักที่ดีขึ้นค่ะหากคุณจะหามาใช้นะคะนุชก็ต้องบอกว่าดูตัวเลขที่มันเหมาะสมกับตัวเราด้วยนะคะบวกกับเขาเรียกว่านิสัยหรือพฤติกรรมของเรานะคะด้วยว่าเราเป็นแบบไหนเราจะเอามาแก้ไขจุดไหนหรือเอามาเสริมจุดไหนนะคะวางตำแหน่งไหนที่มันถูกต้องที่มันควรก็ต้องดูให้รอบคอบด้วยหากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ยังศึกษาในเรื่องของตัวเลขได้ยังไม่ดีพอนะคะแนะนำว่าให้คุณนะคะไปหานักวิเคราะห์นะคะหรือว่า ครูผู้รู้ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขในการเรียงร้อยหรือก็วางตัวเลขนะคะจะดีที่สุดค่ะนะคะหรือถ้าใครอยากจะนะคะให้นุชนะคะวิเคราะห์ให้ก็ทักมาค่ะวิเคราะห์ให้ฟรีๆนะคะเบอร์เก่าที่คุณใช้แล้วหรือหากจะวางเบอร์มือถือใหม่ก็ทักมาปรึกษาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ช่วงที่2ของรายการนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราจะมาวิเคราะห์เบอร์มือถือกันฟรีๆแบบนี้นะคะนุชจะนำเบอร์มือถือจากนะคะ เพจนะคะจากลูกค้าหรือว่าจาก LINE แอดนะคะที่เข้ามาปรึกษาเบอร์มือถือกับนุชนะคะเลือกมา1เบอร์ค่ะเพื่อจะมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะวันนี้นะคะได้เบอร์มานะคะเป็นเลข0507170ค่ะ0507170นะคะต้องบอกว่านะคะเลขคู่นี้นะคะดูแบบลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเลขที่มีคู่ตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะเสียทั้งหมดเลยนะคะในเบอร์มือถือนะคะให้ระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของความคิดของตัวเองนะคะความเอาแต่ใจของตัวเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังงานที่เขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงเชื่อมั่นในตัวเองสูงสุดโต่งเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยต้องทำด้วยตัวเองไม่เชื่อใครง่ายๆนะคะซึ่งไอ้การที่เราไม่เชื่อใครเลยเนี่ยค่ะมันจะสร้างปัญหาให้กับเรานะคะชีวิตของเขาเนี่ยชีวิตของเบอร์นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเลขของการทำงานที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยมากเลยทีเดียวนะคะทำอะไรเนี่ยมักจะได้มาเนี่ยช้าแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะยากจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะได้เงินมาแต่ละอย่างงานจะสำเร็จแต่ละอย่างเนี่ยค่ะใช้เวลาในการทำแล้วก็ใช้ความมุ่งมั่นค่อนข้างเยอะใช้ความอดทนค่อนข้างสูงมากๆนะคะเลขนี้นะคะต้องบอกว่า05เนี่ย50เนี่ยสุดโต่งเลยทีเดียวค่ะส่วน7117เนี่ยทำอะไรเนี่ยมาจะเหนื่อยก่อนที่จะได้เหนื่อยมากๆค่ะนะคะกว่าที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีเลข0ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะต้องให้ระวังเรื่องของสุขภาพค่อนข้าง มากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเลข0นะคะไปประกบกับคู่ไหนก็ต้องบอกว่าเป็นเลขของพลังงานเสียนะคะ ดังนั้นเบอร์นี้นะคะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนจะดีที่สุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ คลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่านุกตั้งใจทำอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้นะคะนุกต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ